Hello คาเรนวิลเลียมส์ กาวใจเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Phasmophobia นะครับวันนี้เราก็จะมาลุยเดี่ยวอีกแล้ววันนี้เราก็จะเล่นด่าน Farmhouse เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะเป็นไง ครั้งที่แล้วเนี่ยเจอไปหนักมากคือเล่นคนเดียวเกมนี้มันให้ feel อีกแบบหนึ่งนะคือเกมมันน่ากลัวขึ้นแบบ ทวีคูณแบบมากๆโอเคครับผมพร้อมเริ่มครับวันนี้เรามาดูกันว่า วิญญาณร้ายนี้คือใครโอ้โหคาเรนวิลเลียม ตอบสนองต่อคนแยกเดี่ยวครับไม่ต้องบอกก็รู้ครับผมเดี่ยวอยู่แล้วภารกิจที่เราต้องทำก็คือ EMF นะครับแล้วก็ไม้กางเขนแล้วก็ เทอร์โมมิเตอร์นะครับผม ด่านนี้มี2ชั้นห้องในสุดจากเข้ามาหน้าบ้านมีตู้ไฟวิญญาณนี้ก็ผมว่า คาเรนคงไม่ได้ตายดีครับอยู่ที่ฟาร์มไปครับผมเริ่ม คาเรนวิลเลียม เรามาหาเธอแล้ว สยองมากแค่เห็นหน้าบ้านก็ แทบไม่อยากเข้าละอุณหภูมิอยู่ประมาณ 16-17 นะครับ ดูบ้าน 76 โอ้ยเดินถึงก็เจอ นี่เป็นแบบโปรนะฟาร์มเฮาส์โปร อุณหภูมิ 14 เดินดีกว่า 73 3 14 15ยังไม่เจอยังไม่เจอ โอเคครับ13อุ้ย 13.0 หน้าบ้านนี่จุกอย่างยากเลย คาเรนวิลเลียม ผมนี่ไม่กล้าเรียกชื่อเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวขอดูห้องโอ้เจอแล้วหน้าบ้านหน้าบ้าน4 องศา โอเคครับหน้าบ้านเลย ห้องกินข้าว โอ้ย4 องศาอย่างน้อยรอบนี้ก็ จะอยู่หน้าบ้านแหละ คงไม่น่าดุเท่าไหร่มั้งมาคนเดียวต้องทำเองทุกอย่างนะ แล้วก็ ไม้กางเขนโอเคอุณหภูมิต่ำกว่า10ได้แล้ว EMF reader ผมว่าเอา อะไรที่มันโยนไปกันเอากางเขนไปโยนกันดีกว่า โอเค เจอหน้าบ้านนะครับรอบนี้ผมว่าตั้งกล้องมุมมองเข้าไปตรงนี้น่าจะเห็น โอเคแล้วเราก็ไม้กางเขนนะครับ ซึ่งตอนนี้หลักฐานไม่มีอะไรเลยอะยังจับหลักฐานอะไรไม่ได้นะ ไม่มี โอ้ freezing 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 หนึ่งอย่าง โอเคเดี๋ยวผมไปดู ghost orb มาคนเดียวทำเองทุกอย่างอ่ะมันก็จะแบบ เยอะๆนิดนึงต้องคิดนะทำอะไรบ้างส่องกล้องก่อน โอเคครับ Ghost Orb Freezing สองอย่างแล้วครับอ่ะข้อมูลชัดเจนนะ Freezing Ghost Orb สิ่งที่เป็นไปไม่ได้คือ EMF Level 5 จะเป็น Phantom Spirit Box เป็น Mare Fingerprint ตัดออก Ghost Writing Yurei นะครับหลังตอนนี้ก็ต้องไปยั่ว โอเค อย่างน้อยเราก็เจอหลักฐาน2ชิ้น คาเรนวิลเลียม are you here? คาเรนวิลเลียม are you here? Give us a sign. คาเรนวิลเลียม Hello? Anyone here? คาเรนวิลเลียม are you here? โอ้ยเสียงเท้า เสียงเท้าเสียงเท้า โอ้ย กระป๋องเบียร์ขยับ เดี๋ยวผมไปเช็คใกล้ๆมาไหม3 ขีด Are you here Karen Williams? Karen Williams are you here? Give us a sign. โอ้ยขนลุก โอ้ยใจเย็นๆ อย่าหนักมือกันเลย คาเรนวิลเลียม โอ้โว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 ้ Show yourself คาเรนวิลเลียมส์ อย่างน้อยอยู่หน้าบ้านยังดีตรงนี้แหละ สู้ตาย คาเรนวิลเลียม are you here? คาเรนวิลเลียม are you here? Show yourself คาเรนวิลเลียมส์ ได้ยินเสียงอยู่แถวๆเนี้ย อยู่แน่ๆ Are you here? ผมเปิดเองนี่ Karen Williams Are you here? Where are you? Hello? Where are you? โอ้สามขีดชัดเจน Are you here? ว่ามันไม่ใช่ไอ้นี่แล้วล่ะ ต้องรวบรวมความกล้านะ โอ้ เจอแล้วอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เห็นเต็มตาเห็นเต็มตา แต่ไม่ได้ถือกล้องมา ตัวชิบเป๋งเห็นผีผู้หญิงนะผีผู้หญิง โอ้ยของมันเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยเว้ย Again Karen William show yourself again มาโยนกล้องตรงนี้กันดีกว่า เอา spirit box Spirit box ไม่ตอบเลยอ่ะถ้ามันตอบผมว่ามันตอบไปแล้ว นี่คือไม่ตอบเลยนะ ว่าไม่ใช่ตัด spirit box ออกก็ได้เลย เมื่อกี้มันอ๋อไปดู Ghost Writing อาจเป็น Yurei ครับอาจเป็น Yurei Ghost Writing หลังจาก Ghost Writing เสร็จที่เหลือเราก็ต้องล่ามันเมื่อกี้นี่ผมว่ามันน่าจะ hunt นะ hunt ไหมอ๋อไม่ hunt ไม่ hunt ไปสู้ตาย ผมคิดว่าน่าจะเขียนหนังสือแล้วล่ะ ไม่เขียนว่ะ โอ้โหไม่เขียนด้วย Karen Williams are you here? Show yourself Karen Williams อุ้ย5ขีด เดี๋ยวผมได้ละผมได้ข้อมูลละข้อมูลครบละ Phantom ครับ Phantom ภารกิจสุดท้ายถ่ายรูป เพื่อคนดูครับผมจะถ่ายรูปมาให้ได้ ไม่รู้จะตายก่อนหรือเปล่านะ ภารกิจที่ยากที่สุดละ Show yourself ยั่วมันหน้าบ้านดีกว่า คาเรนวิลเลียม show yourself คาเรนวิลเลียม เฮ้ย Hi where are you show yourself คาเรนวิลเลียม โอ้แป๊บนึงเผื่อถ่ายรูป มือมันลั่น คาเรนวิลเลียม show yourself Hello You want to play with me? Do you want to play with me, Karen? Hello? Where are you? Hello, Karen Williams. อย่าวัดใจเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ติดรูปด้วย โอ้โหก็บ้าเถอะ เอ้ย ผมไม่ติดรูปเมื่อกี้คือมุมเนี้ยมันอยู่ตรงมุมนี้แหละแต่แบบ จังหวะมันคือพี่พอดีอ่ะกล้องเหลือรูปสุดท้าย Against Karen Williams show yourself I'm here เมื่อกี้เกือบปล่อยเมาส์แล้วเอ้ยเอ้ย Karen Williams where are you I รู้กูรู้แล้วอยู่นี่ I know you here show yourself Karen Williams Come on Karen เฮ้ยปึ๊บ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  Come on กระพริบไฟ Show yourself ไม่อยากเข้ามาเลย Karen Williams show yourself โอ้ยมึงเอ้ยผีแล้ว Show yourself Come on เอ้ย เอ้ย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  เล่นหนัก เล่นกูหนักเลย คาเลน รูปสุดท้ายนะถ้าไม่ได้เราก็ไม่กลับไม่ใช่ถ้าไม่ได้เราก็ไปแล้ว เมื่อกี้มันถ่ายติดแล้วมุมเนี้ยแต่แบบ ผีจังหวะมันวาร์ปตัวพอดีอะ Hello Hello Karen Williams โอ้ยปึ๊บไฟต่อหน้าต่อตา มึงจะไปปิดไฟตรงข้างกูไม่ได้ มึงปิดไฟตรงนี้เลยสวิตช์ไฟอยู่ Show yourself. Anyone here? Anyone here? Okay, I know you here. เปิดให้ก็ได้ กี้มึงปิดกูเปิด คาเรนวิลเลียมส์ โอ้ย โอเค Good. คาเรนวิลเลียมส์ Show yourself please. Where I โอ้ยโอ้ย เฮ้ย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  ถ่ายไม่ติด กล้องหมดแล้วกลับบ้าน ผมเต็มที่แล้ว กล้องหมดแล้วนะ ถ่ายไม่ติดอ่ะ คือ ถ่ายไม่ติดจริงๆรอบหน้าจะเอากล้องมาเยอะกว่านี้ครับเมื่อกี้มันก็เห็นตัวนะด้านซ้ายมือ โอเคครับคาเรนมาดีครับไม่บีบคอ ผมก็ภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ เป็น Phantom เนาะ ส่วน crucifix เนี่ย ผมอย่ารอให้มันล่าเลยผมอยู่คนเดียว โอเคครับเสร็จไปเรียบร้อยนะกับภารกิจในการล่าผีคนเดียวนะครับอันนี้ก็ Phantom นะผมก็ตอนที่2นะในการ ฉายเดี่ยวนะครับ โอเคครับผม160นะครับนี่คือแบบ professional นะครับกับ Phantom คาเรนวิลเลียมครับผมจบไปอีกหนึ่งตอนฮะ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ